สวัสดีค่ะ วันนี้เอาน้ำมาฝากค่ะ โอ้ยโรงเรือนข้าพเจ้า หืม ดูสิคะ น้ำท่วมค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนักมาก โอ้ โอ้ โอ้โน่นค่ะ ตอนนี้กำลัง ระบายไปที่รูตรงนั้นค่ะ เจาะรูที่กำแพงแล้วนะคะ เนี่ยกำลังไหลออก อืม เมื่อคืนตกหนักมากค่ะน้ำ เด็กๆสนุกสนานกันใหญ่ อ้าว นั่นค่ะ เอ้ย แต่ก็ท่วม หนึ่งในสามเนาะ หนึ่งในสามค่ะ หนึ่งในสาม หนึ่งในสาม แก้ยังไงเนาะกับน้ำท่วมเนี่ย โอ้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  เมื่อคืนตกหนักมากค่ะ ตกหนักมากๆ อืม เด็กๆชอบเล่น ตกหนักจริงๆ นู่นค่ะ ท่วมเต็มเลย ถ้าระบายไม่ทันนี่ สงสัย มีหวัง โอ้ รู้แล้ว ทำไมถึงท่วม มันไหลมาจากข้างบนนี่เอง ไหลมาจากข้างบนค่ะ นี่ ว้า อุปสรรคของการ อยากมีสวนน้องหนาม ก็ค่อยๆแก้ปัญหากันไปเนาะ โอเค คลิปนี้ห่อเหี่ยวใจจังเลย ขอกำลังใจจาก ลุงป้าน้าอาพี่พี่เพื่อนเพื่อนลูกลูกหลานหลานด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องให้ป้ากับลุงด้วยนะคะ เดี๋ยวไปหาทางกำจัดน้ำออกก่อนนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ